สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็บรรยากาศดีๆค่ะหลังจากที่ฝนตกไปเมื่อวานนะคะ วันนี้เราก็จะพาเข้าสวนมาในยามเย็นกันค่ะ พามาชมมะม่วงแก้วขมิ้น หลังจากที่เก็บลูกหมดฤดูการเก็บเกี่ยวไปแล้วค่ะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะคะ ว่ามะม่วงแก้วขมิ้น มีการเก็บเกี่ยวกี่ครั้งต่อหนึ่งปีค่ะ วันนี้เราก็จะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ มะม่วงก็เก็บหมดชุดไปแล้วเนาะ เมื่อช่วงเดือนปลายเดือนพฤษภาคมค่ะ วันนี้หลังจากที่มะม่วงเก็บลูกหมดต้นไปแล้ว เราก็จะพาเข้าสวนมาดูค่ะ อันนี้ต้นเล็กๆค่ะ แล้วก็เป็นการซ่อมเอาไว้ค่ะ ค่ะ เพื่อที่จะให้มีมะม่วงเก็บได้ตลอดทุกปีนะคะ ส่วนที่ตายหรือส่วนที่ห่างๆ แล้วก็นำต้นเล็กๆมาซ่อมไว้ค่ะ ค่ะ ต้นนี้ก็เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ ที่เพิ่งออกช่อดอกใหม่ค่ะ ช่วงในฤดูเขาก็ออกลูกให้เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ ตอนนี้ก็เป็นชุดที่หลงฤดูค่ะ ก็อาจจะมีบางต้นนะคะ ที่หลงออกมาเป็นเฉพาะบางต้นค่ะ เขาก็ไม่ได้ออกทุกต้นนะคะ ส่วนมากในหนึ่งร่อง เขาก็จะมีการออกแบบนี้ประมาณ สองถึงสาม ต้นค่ะ ไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยค่ะ ก็ออกมาเล็กน้อยค่ะ ก็อาจจะเพียงพอให้เจ้าของสวนเก็บกินได้ค่ะ แต่ว่าออกมาขนาดนี้ก็ไม่พอขายนะคะ ก็ออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีช่อดอกออกมาประปรายค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่เขาแทงยอดออกมาใหม่ค่ะ พร้อมทั้งออกดอกด้วยนะคะ ก็เป็นการออกดอกโดยธรรมชาติค่ะ ต้นนี้เขาก็จะพิเศษกว่าต้นอื่นค่ะ เราก็เห็นว่าเขาก็จะให้ผลติดมาในหนึ่งปีเขาก็จะให้ผลสองครั้งนะคะ ต้นนี้ จริงๆแล้วมะม่วงแก้วขมิ้นเขาก็จะให้ผลผลิตหนึ่งครั้งต่อปีค่ะ ถ้า อยากปลูกมะม่วง ให้ได้เก็บกินตลอดปี เราก็จะต้องเลือกชนิดของมะม่วงด้วยค่ะ เช่นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่ หรือว่ามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ ก็จะออกทวายค่ะ ให้ผลผลิตทั้งปีเลยค่ะ ค่ะสำหรับในร่องสวนนี้เนาะเราก็ได้ใช้แมคโครมาตักดินใน ร่องนะคะ แล้วก็ได้มีการถมดิน จากหลังร่องให้ได้สูงขึ้นค่ะ ทำให้ต้นมะม่วงของเรานะคะในช่วงหน้าฝนที่มีน้ำขังมากๆค่ะก็จะไม่เกิดอาการเสียหายจากน้ำท่วมขังเลยค่ะ